ทีเซอร์แรกสร้อยนาคี คนดูบอกคล้าย นาคี ช่อง 3 คนดูเทียบ บอกคล้าย นาคี ช่อง 3 ทีเซอร์แรกสร้อยนาคี ครองใจคนไทยไปกว่า 1.2 ล้านวิว เรียกว่าปังสุดพลังได้รับกระแสตอบรับจากแฟนละครสุดแรง ตั้งแต่ยิงทีเซอร์แรกกันเลยทีเดียวสำหรับสร้อยนาคีละครดราม่าลึกลับฟอร์มใหญ่ จากค่ายมุมใหม่ หลังจากช่อง 7 HD ปล่อยทีเซอร์ว่า พร้อมออกอากาศให้แฟนๆ ได้ชมปุ๊บก็ได้รับเสียงฮือฮาทันที การันตีได้จากยอดชมบน Facebook CH7 HD Drama Society ทะลุ 1.2 ล้านวิวใน 48 ชั่วโมงสร้อยนาคีเรื่องราวระหว่างพญานาคกับมนุษย์ที่ก่อเกิด เป็นความรักความแค้นข้ามภพนำแสดงโดยนาวทิสานาถสรศึก กับบทบาทสุดท้าทายยิ่งใหญ่กว่าเดิมจากแม่เบี้ยสู่นางนาคีเสริมทัพด้วยนักแสดงมากฝีมือแคทริยาอิงลิชอานัท ลาพานิช ดอมเหตระกูลทัศน์ณตะกัวทุ่ง พร้อมด้วยนักแสดง new gen ของช่อง 7 HD Blue วรพล จิตรโกศล และการ์ตูนณชชาบุญปองที่มาปะทะฝีมือกับรุ่นพี่ งานนี้แค่ได้รับชมทีเซอร์แรกของสร้อยนาคี ก็ได้รับเสียงชื่นชม จากแฟนละครทันทีด้านผู้จัดละครและผู้กำกับชื่อดังออสธีรศักดิ์พรหมเงิน ได้เปิดใจถึงกระแสตอบรับที่เกิดขึ้นว่า ขอบคุณทุกเสียงตอบรับทุกคำติชมต้องบอกก่อนว่า โดยรวมเนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวที่สนุก น่าติดตามมีครบรสและเพิ่มเติมในเรื่องความเชื่อความเหนือธรรมชาติ เข้าไปนิดหน่อย จะมีทั้งเรื่องความมั่นคงในความรักและความแค้น ที่คนดูต้องลุ้นไปด้วยกัน ซึ่งเรารวมนักแสดงมากฝีมือไว้ทั้งรุ่นเล็ก และรุ่นใหญ่เรียกว่าแต่ละตัวละครมีเรื่องราวที่น่าติดตาม และนักแสดงทุกคนตั้งใจถ่ายทอดออกมาได้ดีแน่นอนว่าเรื่องนี้ผู้ชม จะได้รับชม CG พญานาคแบบจัดเต็ม แต่ว่าที่ห้ามพลาดชมเลยคือฝีมือการแสดงของนักแสดงที่ถ่ายทอดเรื่องราวอารมณ์ของตัวละครได้อย่างน่าติดตามฝากติดตามกันด้วยนะครับ แฟนๆเตรียมพบกับเรื่องราวเจ็บปวด เพราะแรงรัก และมอดไหม้เพราะไฟแค้นแรงอาฆาตแห่งนางพญานาคีพร้อมกันในละครสร้อยนาคี ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ทางช่อง 7 HD ดูทีวี 35 มีแฟนละครหลายคนมากที่คอมเมนต์บอกว่าคล้ายละครนาคีที่ช่อง 3 เคยทำไว้เป็นตำนานเลยเกินการเทียบกันระหว่างช่อง 7 กับช่อง 3